สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเครื่องซักผ้า ขึ้น EP นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำตามคลิปนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลัง 4 ตัวนะครับ ให้คันออกให้หมดนะครับ แล้วก็ งัดนะครับ จะมีที่งัดอยู่ตามในวิดีโอนะครับ งัดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ พอเรางัดขึ้น 2 ฝั่งนะครับ ซ้ายขวา แล้วฝาครอบด้านหลังจะหลุดออกนะครับ ให้เพื่อนๆลองทำตามคลิปนี้ 2 วิธีนะครับปัญหานี้ หายแน่นอนนะครับ 100% เดี๋ยวมาดูระบบด้านหลังกันนะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ผมก็เล่าจากประสบการณ์ที่เคยทำตัวนี้มาทำของตัวเองมาสองครั้งแล้วนะครับ พอเราแกะออกมา ด้านหลังออกมาหมดแล้วนะครับ เบื้องต้นถ้าอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาทีเดียวให้จบเลยนะครับ มาที่ตัว อะไรนะตัวนี้มันหน้าที่ของมันคือวัดแรงดันน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าทุกอย่างก็เป็นของโรงงานนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ถอด เบื้องต้นนะครับลองทำแบบนี้ดูวิธีแรกก่อนนะครับถอด สวิตช์ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาเลยนะครับถอดมาอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆหาสเปรย์นะครับโซแนกนะครับหาซื้อได้ตาม ร้านขายวัสดุหรือว่า บางเซเว่นก็มีนะครับ ซื้อโซแนกมาฉีดไล่ความชื้นนะครับเข้ารู ตัวเมียตัวนี้นะครับแล้วก็ฉีดใส่ขาตัวผู้ไล่ความชื้นนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมอาการPE ของตัวนี้จะหายนะครับ บางเคสนะครับเฉพาะบางเคสบางเคสก็ไม่หายแสดงว่าหนักแล้วนะครับ อาการจะหายนะครับ แล้วก็ถ้ามันหายก็ใช้ไปอีกสักพัก ใหญ่เติบนะครับ สักพักก็ ใช้ได้นานนะครับใช้ได้นาน แล้วถ้ามันเป็นอีกนะครับ กรณีที่2นะครับถ้ามันเป็นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับถอด ตัวนี้ออกมานะครับถอดออกมาแล้วก็แกะตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เนี่ยแกะออกมาถอด สายยาง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะมีสายยางแล้วก็มีเป็น ตัวกิ๊บรัดนะครับรัดอยู่นะครับเห็นไหมครับ อ่ะถอดออกมานะครับผม ถือกล้องอยู่มือหนึ่งก็เลยไม่ ถนัดเท่าไหร่ครับ ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ กรณีที่2นะครับเคสที่2หลังจากที่เราฉีดโซแนก ไล่ความชื้นไม่หายนะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ ความเสียหายน่าจะประมาณ 90% นะครับถ้าฉีดไล่ความชื้นแล้วไม่หายนะครับตัวนี้เสียนะครับ ฟันธงได้เลยนะครับ ตัวนี้ จะเสีย น้อยมากนะครับที่จะมีสายไฟพวกเข้าสวิตช์ พวกนี้จะขาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้แล้วไม่หายก็แสดงว่าเป็นกับที่ ขั้วสายไฟหรือว่าสายไฟขาดนะครับตัวนั้นจะ ส่วนมากนะครับส่วนมากเคสแบบนี้จะไม่เจอครับจะอยู่แค่สองเคสแบบที่ผมทำนะครับจะมีอยู่แค่นี้แล้วจะหายนะครับ ระบบอะไรสายไฟอยู่ข้างหน้า ไม่น่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าหนูไม่สามารถเข้าได้ แมลงสาบเข้าไม่ได้นะครับตัวนี้แกะ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก็จะแกะ มันจะมีแกะตัวนี้ออกมีขันน็อตเป็นไขควงแฉกขันออกมาแล้วให้เพื่อนๆผลักจากด้านนี้นะครับผลักไปแรงๆนะครับแล้วมันจะหลุดออกไปนะครับ เป็นระบบตัวนี้ไม่มีอะไรเข้าไปทำได้นะครับ ก็เบื้องต้นอยู่แค่สองเคสนะครับ ไล่ความชื้น แล้วใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม 50% โอกาสหายมีนะครับแต่ถ้าไม่หายเข้าเรื่องที่2นะครับเข้าเคสที่2คือ เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนตัวนี้หาซื้อได้จากที่ไหนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เอามือถือนะครับมือถือเข้าไปที่ Lazada แล้วก็ใช้กล้องจากมือถือค้นหาจาก Lazada นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีรหัสบอกอยู่นะครับ สำหรับรุ่นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติรุ่นนี้นะครับ คือมันจะมีสเปคบอกอยู่ที่ DC 5 โวลต์นะครับ DC 5 โวลต์รหัสคือ BPS EBF 627545นะครับ02เฉพาะรุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีขายเฉพาะรุ่นเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ คล้ายๆกันแต่อะไรคนละอย่างนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ให้เพื่อนดูกันครับช่วงนี้ไม่มีเวลาทำคลิปอะไรที่มีสาระลงเลยนะครับ ก็อย่าว่ากัน LG นะครับ ยี่ห้อ LG นะครับก็เป็นของเกรดพรีเมียมอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าหลังเปลี่ยน กับอันเดิม จะเป็นยังไงนะครับเคสนี้ผมเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าผม ไล่ความชื้นทำมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็หายสักพักแล้วก็มาเป็นอีกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ใส่ตัวใหม่แล้วนะครับใส่ กิฟล็อกทุกอย่างตามเดิมนะครับ ตอนเหมือนที่เราถอดตัวเดิมอ่ะโอเคเราลองมาเดินเครื่องกัน ถ้าขึ้นมาอย่างนี้แล้วไม่มีเสียง ตัวหนังสือ EP ขึ้นแสดงว่าใช้งานได้ปกติแล้วนะครับถ้าเรากดเริ่มก็ได้เลยนะครับก็ให้เพื่อนๆลองไปปรับใช้ แล้วก็ทำดูนะครับไม่ต้องไปหาช่างนะครับหลายตังค์นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะครับเข้าหาช่าง ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคนะครับ